อันนี้
สบายดีป่ะลุง
มื้อนี้น้องกรได้หมู่ใหม่ อันนี้มาเล่นนำสบายดีป้าลุง ไอ้ก้อนสบายดีไอ้ก้อน สวัสดีครับ
ควายโตเนี่ย
แล้วก็
บางชิ้น
เฮ็ดเทือนรถไถให้พ่อใหญ่ไหมของเพิ่นมันหักเนาะเฮ็ดจังสิมาเอาใส่เลย แต่ว่าหัวรถไถของเพิ่นเนาะ <laughs> เฮ็ดใหม่นะพี่น้อง
เอ๊ะ
เสียตังค์อีกแล้ววันนี้
เจ๊
ก็มาเล่นหน่อยพี่อันนี้ พี่ยำน้อง
ฮะเย็นให้บึ้น นี่
กายกายมาเล่นน้ำอ้ายเด้อ
ไว้ก็ตึกแล้ว
ใจเอ้ยใจ
เจ๊เจ๊ บังดู
ห้องปากกายด้วยลูก
บึ้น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  แม่แม่เจ๊
พระเอกเป็นร้องเพลงบ่ยิ้มบ่ เอาร้องเพลงใหม่ด้วยครับ ตาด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 า
ดีดีดี
เอ๊ะเตอเป็นร้องเพลง
เอาโอ้โอ้
อืม ยังนำมาคำนะ มันฮักไปดอกเลยนะ มันมองมันอัน ใส่ เพื่อนมันเออใส่ รถไถอะไรใส่หัวรถไถอะไรมันสี ก็สิเฮ็ดใหม่ซะเฮาก็บ่ทันเฮ็ดดอก
ข้าไทย
เงินคำกำแก้วก็ บ่มี วิวก็บ่ดีเนาะ
มีกับบ่มีมีเลยก็เส้น
อืม ตื่นมาแล้วก็มีแต่เมดิเซนกินเหล้าแล้วก็เต้นเต้นแล้วก็ม่วน นี่คอมันสิ
ปกติ
ก็สินายเขาเจ้าเฮ็ดให้ก็ดิ มันสิแก้เข้าบ่ได้ติ เห็นแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นเนาะ
ตก มากินเหล้าแล้วก็เต้น
อันนี้มันก็เฮือนมันก็หักเลย เจ้าพวกไม้อิหยังมันก็
หักเบิดเลย
อื้อหัก นี่ หักเบิดเลย บ่เฮ็ดก็บ่ได้แก้เขา คอขอด
ที่บนแล้วก็เห็ด
เงินเดือน
แล้วเห็ดใหม่พี่ไก่ก็ยังใหม่คือกัน
สองสามพัน ไก่ไก่มาเด้อมาเด้อ
เยอะเยอะเยอะ
ไก่เอ้ย
เยอะ
ห้องน้องเด้อลูก มาแล้วมาแล้วอ้ายทานี่ มาเร็วมาเร็ว
เล่าไก่ ได้เอ้ย
ตันทางอีมื้อใส่แดกมาว่าซั่นเกือบเป็นติ่งตามคอหักตายเฮ้ยว่าซั่น ชิ้นก็ออกมาพอออกมาด้านทางว่าซั่น ตอนลงเต็งก็เห็นอยู่บัดขาขึ้นมาเต็งลืมเฮ้ยว่าซั่นเกือบตำ พัดเอาเข้าผู้เดียวมื้อน่ะเพิ่นมายกยกบ่ได้ติผู้เดียว จักสิหาไผมายกซอย เล่นผู้เดียว อ้ายไปเลย ยังเฮ้ย ไปจีหัวเปิดน้ำ เงี้ยเนาะ ม่วนบ่ มึงดูผู้ผู้มึงดูอ้ายกับความแสงให้เล่นน้ำน้องไปไปเล่นทางใหม่ ถึงว่าแล้วไงซะ มาเล่นน้ำน้องไอ้ยิ้ม ยิ้มน่ะเห็นบ่อะน้องห้องน่ะ
เจ้า เดี๋ยวป่าปี
โอ้บ่อยากแม่นว่าอีหยังเฮ้ยว่าภาษากับอ้าย <laughs> เออจะไปแจ <laughs> โอ้โหอีหยังในมือเจ้าน่ะเท้า เล็กบ่ลูก
มัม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 
อืม
มัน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  บ่บ่ไปเฮ็ดใจบ่เกี่ยวดาว มัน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 
บ่พื้นพี่น้องเขาเพิ่นเฮ็ดนาก็บ่ได้คุ้มดอก มีแต่จ้างกับจ้าง <coughs> รถก็มีแต่เพ นี่ก็เอาเข้าบ่ได้อีกนี่
สี่เถื่อ
จักเป็นหยัง เอาเฮือนมาใส่เพราะเขาก็บ่ได้
ได้ รางวัลที่สองที่หนึ่ง
ปุ๋ยก็ซื้อน้ำมันก็ซื้อเนาะ จ้างอีก เฮ้ยจกแขนลงยังลูก
บ่จก บ่อ่าน บ่
อิหยังก็มีแต่จ้างเขา
ตำ
บัดอันขายข้าวเพราะว่าโลถูกถูก บ่แม่นบ่ย้านเขาว่าขี้คร้านนะ ซื้อกินดีกว่าพี่น้องเอ้ย ซื้อจักสองต้นสองต้นก็เท่าใดสองหมื่นหนึ่ง บัดนี้มาจ้างคนเฮ็ดน่ะกว่าฮอดอัน จ้างคนดำคนเกี่ยวน่ะกว่าฮอดสองหมื่น ค่านั้นค่านี้
มัน
ขาหักนะขาหักนะลงหยังแนวนั้น เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆลูก บักหล่าเฮ็ดหยังแนวนั้นน่ะลูก
มันมันมัน มา มัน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 
คันบ่เฮ็ดผัดหมู่พาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนาก็ได้
เดี๋ยวมีคน
ส้มซื้อว่ารถนะรถก็ได้มีแต่
แม่แม่แม่
เป็นนั่นเป็นนี่ มันเป็นฝนตกอยู่บัดนี้อะยิ้ม
ที่สาม
ฝนตกบ่นี่
แม่มันยาวเร็ว
มันเท่าแล้ว ตีนเต่าน่ะอะลงหนังน่ะลูก มันสิเข้าไปคัดอันนี้ได้ค่ะ
มัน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 มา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 
ลบนะลูกนั่งลง
มัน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  มันมันจะอยากแสงเลย
ถ้าเพาะ
ง่ายๆนะนี่รถมันมันมัน
ถ้าเพาะปูงัวเพาะปูงัวยังบ่แล้ว
รถแน่น แน่น มึงดู
นี่แต่หันหลังมาบักคำนี่ก็ได้
แม่แม่แม่มันมันมัน
นั่งคักหลายพระเอกเอ้ย
แม่แม่
พาน้องขึ้นไปนั่งเทิงเพื่อยิ้ม
มานั่งอยู่แล้ว
อื้อแรงบ่เปื้อนถุง อย่าโยนขึ้นติลูกมันสิถึกอ้ายนะ ป้อนขึ้นป้อนขึ้น เฮ็ดค่อยๆลูกค่อยๆ พู้
ที่คอยคุณพูด
คนดื้อนี่ คนดื้อบ่บักหลาดื้อบ่ ฮะ ไอ้กอนดื้อบ่ ไปใกล้ๆนี่นะ บ่อาบน้ำนี่มันยืนใกล้หลาย
บึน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  แม่บ่มีแม่
เจ็ดพันปลายพี่น้อง
ตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้น
เงินรถ เงินรถพ่อใหญ่
บ้าอาจิต
เจ็ดพัน
แม่แม่แม่
<laughs> เอาแล้วยิ้มยัง
มันจะชู
ยิ้มยัง <laughs>
มันเป็นมัน
เจ็ดพันปลายพี่น้อง
มันเป็นมัน
อุปกรณ์เราซื้อเองเนาะไม้อิหยังของเขาเจ้าเบิด แต่พวกน็อตพวกหยังเราซื้อ เป็นไม้เป็นหยังของเขาเจ้า จะถือคือแพงเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดบ่เป็นนี่เนาะ กิ๊ก <laughs> กิ๊ก <laughs> อืมก็ ว้าวดีๆนี่ก็ลูก อ้ายอ้ายยิ้ม มันถูกเจ้าของเด้อ ถูกเจ้าของปฏิหารเสีย
แมวแมวแมว เจ๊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 บ้า ยอดีค่ะ
บายพี่น้องจ้ามาฮอดนี้ก็จะได้ลาคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากซุ่มในเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อ บ่ได้ค่านมเนาะบางก้อนเนาะ มีอยู่คุมื้อก็แทบแทบสิบ่รอดเด้อพี่น้องเอ้ย หึ อายโดดลงลีน้อง ส่องได้ยิ้ม ส่องเบิ่งได้ยิ้ม <coughs> ห้องอ้ายเด้อ <laughs> ปีเจ็ดเดือน
ยี่กำ โอ้ เอาเอา
มึงดูผมมันหื่นมึงดูผม
รีบก่อน
อือ
เนียน
<laughs> ถือแขว บ่ตกบ่ตกบ่ตกโอ้ยเจ็บตีนพี่น้องย่างกระเยาะกระเยาะลูกข่อย ไหนมาไม้ลูกชิ้น เสียบตีนเพิ่น
ยางเสียบดิง
ไม้ลูกชิ้นเจ็บตีนเนาะ เบิ่งเด้อมันสิย่างเด้อมันสิย่างกระเยาะกระเยาะ นะดูตีนเพิ่นก็แวะเบิ่งแช่ง ล้มเด้อลูกล้มได้อ้ายพัดพาไปเล่นนะฮะ นะนั่นน่ะตีนเพิ่นแวะเบิ่งแช่ง นั่งลงลูกพากันนั่งเล่นให้แล้วซะ พอทายาให้
ดีจีเจ